สวัสดีค่ะพี่ทุกคนวันนี้จะมาจัดโปรโมชั่นแม็กให้นะคะล้อแม็กของเวฟ110i นะคะพี่ๆที่ถามแบบถามกันเยอะมากมีล้อแม็กไหมวันนี้ล้อแม็กเข้าแล้วนะคะ มีราคาโปรโมชั่นให้นะคะ ปกติคู่ 1,990 บาท ทุกคนไม่รวมค่าจัดส่งนะคะแม็กคู่หนึ่งก็ทุกคนมันหนักก็ค่าจัดส่งคือ100กว่าบาทแล้วนะคะ วันนี้พี่ๆที่เห็นคลิปนี้นะเดี๋ยวหนูจะมาให้ดูงานล้อแม็กนะคะ นี่เลยนะคะพี่ๆงานล้อแม็กนะคะ ตัวนี้จะเป็นสีดำนะคะ งานดีงานสวยอย่างนี้เลยนะคะพี่ๆใครที่สนใจนะคะ ก็สามารถแคปคลิปวิดีโอนี้รับโปรได้เลยนะคะ ตัวนี้จะเป็นสีดำเดี๋ยวหนูจะมาให้ดูสีขาวอีกสีหนึ่งนะคะ นี่เลยนะคะ ลูกค้าล้อตัวนี้จะเป็นงานล้อแม็กสีขาวนะคะ ทุกคนงานดีงานหนามาก คือใครอยากได้สีดำหรือสีขาวตัวนี้นะคะ ก็สามารถแคปคลิปวิดีโอนี้สอบถามแอดมินได้เลยนะคะ ตัวนี้จะเป็นสีขาวกับสีดำนะคะ ลูกค้า นี่งานดีงานสวยอย่างนี้เลยนะคะ วันนี้จัดโปรโมชั่นให้นะคะ ปกติ 1,990 ไม่รวมค่าจัดส่งใช่ไหม วันนี้พี่ที่เห็นคลิปนี้เอาไป 1,790 บาท ทุกคนแถมจะส่งฟรีให้ด้วยนะคะลูกค้าแบบ ทุกคนราคาโปรโมชั่นแบบนี้นะคะแบบอย่าพลาดนะใครที่สนใจนะคะ ก็สามารถเก็บคลิปวิดีโอนี้รับโปรโมชั่นได้เลยค่ะ